วิธีเลือกอาหารหมาแก่ที่เหมาะสมกับน้องหมาสูงวัย แน่นอนว่าสำหรับน้องหมาแก่ที่ต้องการการบำรุงเช่นเดียวกับผู้สูงอายุ ระบบต่างๆในร่างกายก็ทำงานได้แย่ลง อาหารที่ให้น้องหมาแก่ก็ควรให้ปริมาณที่ลดลง การเลือกอาหารสำหรับสุนัขสูงวัย นอกจากจะเลือกจากรสชาติต่างๆ เหมือนอาหารปกติแล้ว ยังต้องสนใจการบำรุงร่างกายสำหรับน้องหมาที่มีอายุโดยเฉพาะเลยนะครับ อาหารสำหรับสุนัขแก่โดยทั่วไป จึงผ่านการเติมสารอาหารที่ช่วยบำรุงข้อต่อ วิตามินต่างๆ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเรื่องการเผาผลาญ รวมถึงแร่ธาตุ สารอาหารอื่นๆ ตามความต้องการของสุนัขแก่ อย่างไรก็ตาม เจ้าของอาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาให้อาหารสุนัขแก่ในทันที หากสุนัขยังสามารถกินอาหารได้ดีเหมือนเดิม และไม่มีโรค มีอาหารหลายอย่างที่สุนัขควรหลีกเลี่ยง เนื่องจากจะทำให้เกิดอันตรายต่อน้องสุนัขแก่ได้ เช่น อาหารที่มีคาเฟอีน หรือเค็มจัดๆ ส่วนอาหารบางอย่างก็เหมาะสมกับสุนัขแก่เป็นพิเศษ อาหารเหล่านี้นะครับ ดีกับสุนัขสูงอายุ ไฟเบอร์สูง ช่วยดูแลระบบทางเดินอาหารให้ทำงานได้ดี ลดอาการต่างๆของลำไส้ เช่น ท้องผูก ท้องเสีย อาหารที่มีโอเมก้าสาม อย่างเช่นปลา ไข่แดง ดีกับระบบภูมิคุ้มกัน และช่วยลดการอักเสบ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเกิดมะเร็ง และดีกับหัวใจ ซุปต้มกระดูกเข้มข้น ดีกับกระดูกและข้อต่อ ให้กินเฉพาะน้ำซุป เนื่องจากกระดูกสุกอันตรายกับสุนัข เศษกระดูกอาจไปติดตามทางเดินอาหารได้ โปรไบโอติก อาหารเสริมที่ช่วยสุนัขย่อยอาหาร และดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น โปรตีน เนื่องจากสุนัขแก่จะไม่สามารถเก็บโปรตีนไว้ได้เท่าเดิม จึงทำให้มวลกล้ามเนื้อค่อยๆลีบลง การเติมโปรตีนในอาหารจะช่วยเพิ่มกรดอะมิโน ทำให้น้องสุนัขซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และทำให้เดินได้ปกติ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาเตรียมอาหารให้เหมาะสมกับน้องหมาแก่ แนะนำให้ทานอาหารเสริม แอนตินอร์ ช่วยลดอาการปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟล็ก เพื่อบำรุงระบบประสาทสำหรับสุนัขแก่ และเพิ่มน้ำไขข้อกระดูก ทำให้เขามีอายุยืนยาว อยู่กับคุณได้เป็นนานๆ ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ